ความเชื่อ ที่มีอยู่ในจิตในใจของเรา ความเชื่อหรือว่าศรัทธา ศรัทธาหรือความเชื่อ เชื่อในสิ่งใดก็ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธา เขาจะเชื่ออะไร เขาได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็น สิ่งใดมา ถ้าเขามีความเชื่อ เขามีศรัทธา ศรัทธามีความเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ มันจะเป็นความจริงก็ได้ มันจะไม่จริงก็ได้ นี่แหละเรียกว่าความเชื่อหรือว่าศรัทธา ความเชื่อมันยังไม่ใช่ความจริง เพราะความเชื่อมันเป็นเพียงแค่ความเห็น ส่วนตัว ความเห็นภายในจิตภายในใจของแต่ละคน อย่างเช่นเราเชื่อเรื่องการดูดวง การทำพิธี การแก้บนแก้กรรม การปรุงแต่งพิธีกรรม การบวงสรวง เราเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเชื่อเครื่องรางของขลัง เราเชื่อว่าจะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาปกป้องมาคุ้มครองเรา นี่แหละเรียกว่าความเชื่อ <coughs> ความเชื่อเหล่านี้มันจะเป็นจริงก็ได้ มันจะไม่เป็นจริงตามที่เราเชื่อก็ได้ เพราะมันเป็นเพียงแค่ ความเห็น ความคิด ของจิตของใจของแต่ละบุคคล มันยังไม่สามารถ พิสูจน์ได้ ยังไม่มีการที่เราได้เห็นความจริง แต่มันเป็นเพียงแค่ความเชื่อขั้นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ เชื่อ ก่อนที่เราจะ ศรัทธา ก่อนที่เราจะ <coughs> มี ความ ตั้งมั่น มีความ มั่นคง ในจิตในใจ อย่างไม่หวั่นไหวในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็ต้องมีการศึกษา การประพฤติปฏิบัติ การ <coughs> หาความรู้ให้เห็นให้เข้าใจความจริงเสียก่อน เราอย่าเป็นผู้ที่มีความเชื่อด้วยความงมงาย <coughs> อย่าเชื่อด้วยความหลง อย่าเชื่อจนหัวปักหัวปำ ว่าสิ่งนี้เท่านั้นที่เป็นความจริง สิ่งนี้ไม่ใช่ความจริง เราต้องเอาเหตุเกิดและเหตุดับ เอาเหตุเกิด เหตุ การปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นกับผลที่จะได้รับ เอามาพิจารณาดู แล้วเราค่อยตัดสินใจที่จะเชื่อหรือจะไม่เชื่อ เพราะความเชื่อมันยังไม่ใช่ความจริง มันจะเป็นจริงก็ได้ มันจะไม่เป็นจริงก็ได้ แต่ถ้าเราเชื่อในหลักการ หลักปฏิบัติ ที่ถูกทางที่ถูกต้องเราก็จะเห็นความจริง แต่ถ้าเราไปเชื่อในสิ่งที่มันไม่ใช่หนทางมันไม่ใช่หลักการหลักปฏิบัติที่จะทำให้เราเห็นความจริงมันก็จะเป็นความหลง เป็นความโลภความโกรธความหลงเพราะเราไปเชื่อในสิ่งที่มัน ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเราไปเชื่อในสิ่งที่มันไม่มีตัวตนอยู่ที่แท้จริงเราไปเชื่อสิ่งที่มันเป็นเพียงแค่สมมุติมันเป็นเพียงแค่ความคิดของเราเท่านั้น เพราะถ้าเราเชื่อเรามั่นใจในสิ่งใดเราก็จะหลงยึดมั่นยึดติดมันจะกลายเป็นอุปทานกลายเป็นความยึดมั่นยึดติด ในความคิดของตัวเอง ถ้าเราเชื่อในหนทางในหลักการปฏิบัติที่ไม่ถูกมันก็จะกลายเป็นความยึดมั่นยึดติดมันก็จะกลายเป็นความหลงงมงายแต่ถ้าเราเชื่อในหลักการในหนทางปฏิบัติของผู้รู้ผู้ที่เข้าใจผู้ที่เห็นสัจธรรม <coughs> ธรรม ตามความเป็นจริงแล้วเราก็จะไม่หลงเราก็จะไม่งมงายเราก็จะไม่เชื่อ ใน ความคิดในจิตใจที่มันเป็นความคิดที่หลงผิดเราก็จะเห็นความจริงเราก็จะไม่พึ่งสิ่งภายนอกเราก็จะพึ่งตัวเองพึ่งความรู้ความเข้าใจของตัวเองเห็นความจริงภายในจิตภายในใจของตัวเอง เห็นด้วยตัวเอง เราก็จะเป็นผู้รู้แต่ถ้าเรามีศรัทธามีความเชื่อในสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริงมันเป็นเพียงแค่สมมุติปรุงแต่งกันขึ้นมาหวัง <coughs> พึ่งไม่ได้อย่างที่แท้จริง เพียงแค่ <coughs> มี ความรู้สึก สบายใจขึ้นมาชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเรา ก็ไปหลงยึดมั่นยึดติดนี่แหละเรียกว่าคนที่มีศรัทธาที่มีความเชื่อเรื่องการปรุงแต่งพิธีกรรมการทำสิ่งต่างๆมันเป็นสิ่งที่มันง่ายมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมาก เรียกว่าไม่ต้องลำบากลำบน ในการสร้างเองทำเองคนมันก็จะชอบสิ่งเหล่านั้น เรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่ได้สนใจ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อใน การ บวงสรวงการปรุงแต่งพิธีกรรม ให้คนที่ตายไปแล้วไปเกิดตรง นั้นตรงนี้ไปภพนั้นภพนี้ไปสู่สุคติเรียกว่าความเชื่อเชื่อด้วยความมักง่ายเชื่อด้วยการไม่ลงมือ ปฏิบัติลงมือสร้างลงมือปรุงแต่ง จิตใจของตัวเองให้มันหมุนวนเวียนไปในทางที่จะทำให้ตัวเองน่ะเกิดความรู้ เพราะคนส่วนมากชอบ สิ่งง่ายๆชอบทำอะไรที่มันง่ายๆแล้วให้มันได้ดังที่ตัวเองปรารถนาชอบไปอ้อนวอนชอบไป <coughs> ลงทุนเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตอบแทนกลับมาไม่ได้หวังไม่ได้ เชื่อในหนทางในหลักการปฏิบัติที่แท้จริง แม้แต่การให้ทานก็หวังที่จะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตอบแทนกลับมา ไม่ได้เสียสละไม่ได้ให้ทานเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางความยึดมั่นยึดติดภายในตัวเอง ให้เพื่อหวังที่จะได้กลับ มาให้น้อยเพื่อหวังที่จะได้มากกลับมา ก็เลย มีการ <coughs> ทำบุญทำทานเรียกว่าเป็นการหวังผลก็มีให้เพื่อที่จะได้กลับมาไม่ได้ให้เพื่อที่จะละที่จะปล่อยเพื่อที่จะวาง ความยึดมั่นยึดติดภายในจิตในใจมันจึงกลายเป็นความเห็นผิดเพราะเรา ไปให้ไปเสียสละก็เพื่อหวังจะได้ความ <coughs> จะได้สิ่งที่มันมาตอบแทนกับความอยากความต้องการของเรา มันจึงเป็นความเชื่อความเห็นความคิดที่ยังผิดอยู่ การให้ทานการเสียสละก็เพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางอุปทานวางความยึดมั่นยึดติดอยู่ในจิตในใจเราเพราะคนที่ยึดมั่นยึดติดเมื่อมีสุขมันยึดสุขมันเมื่อมีทุกข์มันก็จะยึดทุกข์เมื่อรวยมันก็จะยึดเมื่อจนมันก็จะยึดในความจนในความทุกข์ความลำบากเมื่อมีมันก็จะยึดมั่นยึดติดไม่เสียสละไม่แบ่งปันให้ผู้อื่น เพราะ การให้ทานที่แท้จริงคือการละการปล่อยการวางการเสียสละภายในจิตในใจของเราไม่ใช่ว่าให้ทานเพื่อหวังจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตอบแทนกลับมาเพราะ การ ให้ทานเพื่อหวังสิ่งนั้นสิ่งนี้ตอบแทนกลับมามันยังเป็นความเห็นผิดอยู่ความคิดผิดอยู่ เพราะเราเชื่อว่าเราให้แล้วเราจะได้กลับมาเราถึงให้เราไม่ได้ให้ด้วยความ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราให้มันสูงขึ้น เราให้เพราะเราหวังผลมันไม่ได้หมายถึงเป็นการให้ทานที่บริสุทธิ์มันเป็นการลงทุน มันเป็นการลงทุนเพื่อจะได้สิ่ง ตอบแทนกลับมามันไม่ใช่การให้ทานมันไม่ใช่การเสียสละ มันเป็นการให้เพื่อหวังจะได้สิ่งตอบแทนกลับมา ไม่ใช่เรียกว่าทานมันเป็นการไปให้เป็นการไปเสียสละเพื่อหวังสิ่งนั้นสิ่งนี้ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเองมันเป็นการไปหวังผลจากสิ่งภายนอกจากสิ่งที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริง การทำบุญทำทาน <coughs> เพื่อหวังสิ่งตอบแทน มันเป็นความที่ยังเห็นผิดคิดผิด การทำบุญการให้ทาน ก็เพื่อเสียสละ เพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางความยึดมั่นยึดติดภายในจิตในใจของเรา เพื่อที่จะเป็นทางดำเนินไปสู่การรักษาศีล การ รักษาควบคุมสำรวมระวังจิตใจอายตนะของเราไม่ให้มันไปกระทบกระทั่ง ไม่ให้มันไปเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่น มันจะได้ไม่มีโทษตามมา เพื่อที่จะทำให้เราเกิดจิตใจตั้งมั่น ฝึกสมาธิ เราจะได้เกิดปัญญา การรู้เห็นสัจธรรมตามที่เป็นจริงตามความเป็นจริง แต่ถ้าเราให้เพื่อหวังสิ่งนั้นสิ่งนี้ตอบแทนกลับมา มันกลายเป็นความหลง มันกลายเป็น ความเห็นผิดความคิดผิด มันก็จะกลายเป็นผู้ไม่มีศีลใน <coughs> เวลาต่อมา เมื่อมันไม่ได้ดังใจดังปรารถนา มันก็จะทำให้เราจิตใจไม่ล่าเริงไม่เบิกบาน เมื่อเราให้เราไม่ได้ให้ด้วยความเสียสละความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความแบ่งปัน เพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางความยึดมั่นยึดติด แต่เราทำบุญทำทานให้ทานก็เพื่อได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตอบแทนกลับมา มันจึงเป็นการ ลงทุน มันไม่ใช่การไปให้ทานไปเสียสละ มันเป็นการให้เพื่อหวังสิ่งตอบแทนกลับมา มันเป็นการลงทุนเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ สิ่งตอบแทนกลับมา <coughs> เพราะความเชื่อสิ่งต่างๆในโลกนี้ <coughs> มันจะเป็นจริงก็ได้ มันจะไม่เป็นจริงก็ได้ มันยังอยู่ขั้นของความเชื่ออยู่ แต่ถ้าเราเชื่อในหนทางในหลักการปฏิบัติของพุทธะของผู้รู้ เราก็จะดำเนินไปถูกทาง เพราะมีศรัทธามีความเชื่อในการเกิดการดับ เชื่อเรื่องของ อายตนะสภาวะธาตุร่างกาย เรื่องของจิต เรื่องของใจ เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เรื่องของ <coughs> การหมุนเวียนจิตใจให้ตัวเองให้สูงขึ้น ถ้าเรามีศรัทธามีความเชื่อสิ่งเหล่านี้ เชื่อเรื่องการให้ทาน การเสียสละ การรักษาศีล การฝึกจิตใจให้มีความตั้งมั่นให้เกิดปัญญา และเราจะหลุดพ้น เราจะไปถึงนิพพาน นี่เรียกว่าความเชื่อที่จะทำให้เราน่ะเห็นความจริง เพราะมีการให้การเสียสละการ รักษาศีลสมาธิปัญญา เพราะเกิดศรัทธาเกิดความเชื่อสิ่งเหล่านี้ มันก็จะทำให้เราปล่อยวาง ทำให้เราไม่ยึดมั่นยึดติด ทำให้เราเกิดปัญญา มันจึงเป็นการฝึกฝนอบรมตน ที่จะทำให้เราน่ะไปสู่พระนิพพาน ไปสู่การที่จะตรัสรู้ความจริง นี่เรียกว่าความเชื่อมันเป็นเพียงแค่ หนทาง มันเป็นเพียงแค่ป้ายบอกทางให้เราได้ไปถึง จุดหมายปลายทาง เพราะฉะนั้น <coughs> ความเชื่อมันยังไม่ใช่ความจริง มันจะจริงก็ได้ มันจะไม่จริงก็ได้ บางคนก็ได้รู้ความจริง บางคนก็ไม่ได้รู้ความจริง เพราะมีศรัทธา มีความเชื่อ มันจึงเกิดปราโมทย์ เกิดความร่าเริงเบิกบานในจิตในใจ จากการให้ จากการเสียสละ จากการรักษา จากการควบคุมสำรวมระวัง จากการที่มีจิตใจตั้งมั่น จากการที่เกิดปัญญา เมื่อมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง มันก็จะทำให้จิตใจของเราน่ะร่าเริงเบิกบาน มันก็จะทำให้เราเกิดความปีติ เกิดความอิ่มทางจิตทางใจ เมื่อมันมีปีติ เมื่อมันมีความอิ่ม มันก็จะเกิดความสงบระงับ เมื่อมันเกิดความสงบระงับ มันก็จะเกิดความสุข ความเบาสบายผ่อนคลาย มันก็จะเกิด ความตั้งมั่น เมื่อมันตั้งมั่น มันก็จะเห็นตามที่เป็นจริง ตามความเป็นจริงของสิ่งปรุงแต่งของสังขาร เรื่องของกาย เรื่องของใจ เรื่องของจิต เรื่องของธรรมชาติ ที่มันอาศัยกัน เมื่อมันเห็นตามความเป็นจริงในวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิด อริยสัจสี่ ความทุกข์ยากลำบากบีบคั้นคับแค้น เหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ เหตุการดับทุกข์ วิธีปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ มันก็จะเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามความเป็นจริง เมื่อมันเห็นตามความเป็นจริงแล้ว มันก็จะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในสิ่งที่มันเป็นสมมุติ เบื่อหน่ายในสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริง เมื่อมันเบื่อหน่าย มันก็จะเกิดความจางคลายออก ไม่ไปยึดมั่นยึดติด เกิดความจางคลายออก <coughs> เมื่อมันจางคลายออก มันก็จะเกิดความหลุดพ้น ทั้งภายในและภายนอก เมื่อมันหลุดพ้น มันก็จะเกิดความรู้ชัด รู้ เข้าใจสัจธรรมตามที่เป็นจริง รู้ชัดในการเปลี่ยนแปลงที่ถูกทางที่ถูกต้อง เมื่อมันเกิดความรู้ชัด มันก็จะเกิดความรู้แจ้ง ในสังขารการปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง มีวิชา ไม่มีความยึดมั่นยึดติด มีแต่ความรู้จากศรัทธากลายเป็นความรู้ความเข้าใจที่ถูกทางที่ถูกต้อง เกิดวิชาความรู้แจ้งความเห็นความเป็นจริงตามความเป็นจริงในการหมุนเวียนเกิดการหมุนเวียนดับของชีวิต ของสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง เมื่อเราเห็นตามที่เป็นจริง เมื่อเรามีวิชาความรู้แจ้งแล้ว มันก็จะทำให้เราน่ะถึงนิพพาน ถึงที่สุดของชีวิต ถึงที่สุดของความจริง เพราะเรากลายเป็นผู้รู้ เพราะ ผลเกิดมาจากความที่เราเชื่อถูกทาง เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เชื่อในสิ่งที่มันจะทำให้เราเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริง แต่ถ้าเราไปเชื่อในสิ่งที่มันไม่ ได้ทำให้เราเกิดความรู้แจ้งเห็นจริง มันก็จะหลงงมงายอยู่กับสิ่งที่ตัวเองหลงคิดหลงทำ หลงเห็นว่ามันเป็น สิ่งที่จะทำให้เราน่ะพึ่งพาได้ในการหมุนเวียนชีวิต เรียกว่ามันเป็นความเชื่อ มันจะจริงก็ได้ มันจะไม่จริงก็ได้ ความเชื่อในจิตในใจของเรา แต่ถ้าเราลองปฏิบัติดู เราก็จะเห็นความจริง แต่ถ้าเรามีความเชื่อแล้ว เราปฏิบัติไปไม่ถึง มันก็ไม่เห็นความจริง เมื่อมันไม่เห็นความจริง มันก็จะกลายเป็น ความ ขาดศรัทธาไปในตัว เรียกว่าเราก็ จะไม่เชื่อในหนทางในหลักการ เพราะเราไปไม่ถึงความจริง แต่ถ้าเราไปถึงความจริงเราก็จะ เชื่อในหนทางในหลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นความเชื่อมันจะจริงก็ได้ มันจะไม่จริงก็ได้ ก่อนที่เราจะเชื่ออะไร ก่อนที่เราจะ <coughs> หวังพึ่งอะไร เราก็ต้องศึกษาและ ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องก่อน อย่าไปเชื่อในสิ่งที่ตามันเห็นรูป หูที่ได้ยินเสียง จมูกที่ได้กลิ่นลิ้นรับรส กายสัมผัสใจรับอารมณ์มา ก็อย่าเพิ่งเชื่อว่าสิ่งนั้นเท่านี้จริง สิ่งนั้นไม่จริง สิ่งนี้ จริง สิ่งนั้นไม่จริง ต้องเป็นทางนี้เท่านั้น ต้องเป็นหนทางนี้เท่านั้น ต้องเป็นไปตามความคิดของเรา นี่เราอย่าเพิ่งไป เชื่อในสิ่งต่างๆ ว่าเราจะพึ่งพาอาศัยได้ตลอดไป เราต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ถ้าเราไปเชื่อแล้วมันไม่เป็นดังที่เราเชื่อ มันก็จะเกิดความทุกข์ตามมา เพราะมันเป็นความหลง มันก็จะเกิดความโลภความโกรธความหลง เพราะเราไปเชื่อสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริง อย่างเช่นเราถูกหลอก จากผู้จากคนจากสิ่งต่างๆ เพราะเราไปเชื่อทำตาม คนที่เขาไม่มีความรู้ หรือไปทำตามคนที่ไม่มีศีลมีธรรม เราไปทำตาม เพราะเราไปเชื่อเขา เพราะเราไปเชื่อคนที่ไม่มีศีลมีธรรม ไปเชื่อคนที่เขาหวังประโยชน์จากเรา เราก็จะเกิดความโลภโกรธหลงตามมา แต่ถ้าเราเชื่อหนทางที่มันถูก เราก็จะ ละโลภละโกรธละหลงได้ เพราะเราจะเห็นความจริงตามที่เป็นจริง เราก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ เพราะฉะนั้นความเชื่อที่มันฝังอยู่ในจิตในใจของเรา มันจะเป็นจริงก็ได้ มันจะไม่เป็นจริงก็ได้ แต่ถ้าเราปฏิบัติตามดู ลองปฏิบัติตามดูเราก็จะเห็น เข้าใจความเป็นจริง ว่าสิ่งไหนจริง สิ่งไหนไม่จริง เพราะ ถ้ามันไม่จริงมันก็จะทำให้เราน่ะเป็นทุกข์ มีความลำบากบีบคั้นคับแค้นอยู่ตลอดเวลา มีความเสื่อมความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ดังใจดังปรารถนา แต่ถ้ามันเป็นความจริง มันก็คือความจริง มันก็จะเกิดความเบาสบายผ่อนคลาย พระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้ธรรมก็เอาความจริงมาบอกมาสอนใครจะเชื่อไม่เชื่อมันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ใครจะเชื่อไม่เชื่อความจริงมันก็ยังเป็นความจริงอยู่จะมืดจะสว่างมันก็คือความจริงจะร้อนจะเย็นจะทุกข์จะสุขมันก็คือความจริงอยู่ที่ใครจะไปอยู่ในสภาวะไหนเมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อมันมีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นถ้าใคร เชื่อในหลักการในหนทางที่จะทำให้ตัวเองพ้นทุกข์เขาก็จะ ปฏิบัติไปเพื่อที่จะพ้นจากทุกข์แต่ถ้าใครไปเชื่อในสิ่งที่ หวังพึ่งสิ่งภายนอกหวังพึ่งสิ่งอื่นมันก็จะทำให้เขา เกิดความผิดหวังหรือไม่เป็นไปดังที่เขาต้องการก็ได้แต่ถ้าเขาเชื่อเรื่องการละการปล่อยการวาง มันก็จะทำให้เขาถึงนิพพาน เพราะการละการปล่อยการวางมันก็จะไม่มีความทุกข์มันก็จะทำให้เราหลุดพ้นไปจากทุกข์มันจะมีแต่ความทุกข์ในเบื้องต้นเท่านั้นเมื่อมันผ่านไปทุกข์ผ่านความทุกข์ไปได้มันก็จะเห็นความจริง เมื่อมันผ่านทุกข์ไปได้มันจะ ถูกสบายผ่อนคลายและมันเกิด ความรู้ที่เป็นความจริงมันก็จะเข้าใจสัจธรรมตามที่เป็นจริงเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัก ศึกษาก่อนที่จะเชื่อสิ่งใดเราต้องมี การพิจารณาเสียก่อนอย่าไปเชื่อใครง่ายๆในโลกนี้ลอง ปฏิบัติลองศึกษาให้รู้ความจริงไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่รอบข้างเราแม้แต่ ทุกผู้คนที่อยู่ในโลกในสงสารนี่แหละก่อนที่เราจะเชื่อสิ่งใดเราก็ต้องมีปัญญาเข้าใจและเห็นเหตุและ ผลของมันดูพิจารณาให้ดีๆถ้าหลงเชื่อไปแล้วมันกลายเป็นความคิดกลายเป็นความยึดมั่นยึดติดไปแล้วมันก็จะละยากปล่อยวางยากเพราะมันยึด ไปนานมันก็จะปล่อยวางยากแต่ถ้าเราเชื่อสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่มันเป็นความจริงมันก็จะเดินไปถูกทาง